ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดการทดสอบและประเมินสมรรถภาพวิชาชีพครูนะคะ ในปี 2565 นะคะ ก็ห่างมาเป็นปีเลยเนาะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ รายละเอียดในหน้านี้ที่น่าสนใจก็คือวันสอบนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ก็คือ 18-19 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครดูคลิปก่อนสอบเนอะ ก็ขอให้ตั้งใจนะคะ เพราะว่านานเลยกว่าจะสอบนะคะ เสร็จแล้ววันที่ 31 มีนานะคะ สอบเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยวางเนาะ ปล่อยวางให้เป็นรอผล เพราะว่าต่อให้คิดมากคิดมายังไงอ่ะ ผลมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักทดสอบนะคะ ต่อมามาดูตารางสอบกันดีกว่านะคะ แตกต่างจากปีที่แล้วคือปีที่แล้วอะค่ะ จะมีสอบวิชาเอกด้วย ก็จะเป็นค่อนข้างเต็มวัน 2 วันเลยนะคะ ปีนี้ก็เหมือนจะเบากว่านะคะ เพราะว่ายังไม่มีการจัดสอบวิชาเอกนะคะ โดย 9 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะคะ จะเป็นการสอบภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ ลองดูข้อสอบโอเน็ตภาษาไทยก็ได้ ถ้าใครคิดว่าไม่รู้จะทดลองทำข้อสอบที่ไหนดีนะคะ ไปดาวน์โหลดข้อสอบ โอเน็ตนะคะ ที่เราเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะ มาลองดาวน์โหลดแล้วก็ลองทำดูนะคะ พยายามจับเวลานะคะ ดูว่าเราอะทำช้าทำเร็วแค่ไหนนะคะ ทำช้ามีปัญหา ทำเร็วก็คือแค่นอนรอเวลา เพราะว่าไม่ให้ออกจากห้องสอบก่อนเวลานะคะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองเนาะ สอบภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ ก็ลองดูข้อสอบ O-NET นะคะ หรือข้อสอบต่างๆนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นเรื่องของการเขียนการพูดนะคะ ประโยคสนทนาง่ายๆนะคะ ไปซื้อหนังสือที่เป็นของม.ต้นก็ได้นะคะ หรือม.ปลายก็ได้ หรือใคร อ่อนมากเนาะ อ่านอย่างเดียวอาจจะไม่คล่องนะคะ ลองไปดูพวกคลิป YouTube ต่างของคุณครูที่เป็นติวเตอร์ต่างๆอะค่ะ ดูตามความชอบเลย นะคะ เราชอบแบบไหนวิธีการของอาจารย์เนาะ อาจารย์ก็ search เข้าไปใน YouTube เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะให้เปิดคลิกดูทีละครูอะ ฟังดูคร่าวๆว่าครูคนไหนอะมันตรงกับลักษณะนิสัยการเรียนของเรา นะคะ แล้วอาจารย์ก็จะดูคลิปของครูคนนั้น โดยอาจารย์จะดูชื่อคลิปเป็นหลักว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะต้องสอบใบประกอบเนอะ เขาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษานะคะ เบื้องต้นหรืออะไรเงี้ย เราก็ดูตามขอบข่ายนะคะ แล้วอาจารย์ก็จะเอาแค่หัวข้อเหล่านั้น นะคะ มาใช้ เพราะว่าเวลาตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้ว นะคะ ต่อมาอีกชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนบ่ายสามถึงสี่โมงครึ่งนะคะ เป็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสาร นะคะ ซอฟต์แวร์คืออะไร ฮาร์ดแวร์คืออะไร A ตัวที่เวลาจับโปเกมอนน่ะมันคือ AR หรือ VR หรืออะไรนะคะ ดูของพวกนี้ไปคร่าวๆเนาะเล่นไม่มีความรู้เลยหาก็ไม่หาเนาะเวลาแบบทำก็เลยจะทำไม่ได้นะคะ ลองเสิร์ชดูคร่าวๆว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไร เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาคืออะไรนะคะ แล้วก็ แต่ละวิชาเนาะเขาให้ขอให้ได้ตั้งแต่60%อะค่ะ วิชาไหนตกก็อย่าดราม่าเกินเวลามานะคะ สอบเสร็จแล้วเราแก้อะไรไม่ได้แล้วลูกเราต้องต่อสู้วิชาถัดไปนะคะ อย่าไปเสียใจมากมายนะคะ มันไม่ถึงกับก็สอบใหม่รอบหน้านะคะ4วิชาตกวิชา2วิชาก็สอบใหม่แค่2วิชา คิดง่ายๆอย่างนี้ แต่ถ้าณเวลาเนี้ยอาจารย์ก็อยากให้อ่านหนังสือไปก่อน ให้ผ่านมันทุก4วิชาเลย ผ่านทั้ง4วิชา เทอมหน้าปีหน้าเราก็สบายขึ้นไม่ต้องมาเสียตังค์300ไม่ต้องเสียเวลามาสอบ แต่ถ้าในทางกลับกันมันตกไปแล้วอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ หนูก็แค่ลงสอบใหม่ จ่ายตังค์แล้วก็ติวแค่วิชาที่ตกนะคะ มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าหนูจะเป็นครูที่ดีหรือไม่ดี หรือว่าหนูจะสอบบรรจุได้ไม่ได้นะคะ มันคือแค่สอบตัวนี้แล้วเราไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ไปสอบใหม่นะคะ โดยการแต่งกายเนาะอาจารย์ก็เคยแต่งกายผิดพลาดตอนไปสอบภาษาอังกฤษ ไม่ได้ดูเขาเลยนะคะ ว่าเขาห้ามรองเท้าแตะนะคะ ดีว่าเขามีขาย อาจารย์ก็ซื้อ แต่เรารู้ซะก่อนนะคะ ใครมีกลัวมีปัญหานะคะ ก็คือใส่ไป2คู่ ใส่ถุงหิ้วไปคู่หนึ่งนะคะ ที่เราใส่สบายๆนะคะ ก็สวมไปแล้วรองเท้าที่ถูกต้องนะคะ เราก็ใส่ถุงหิ้วไปนะคะ อาจจะพลุงพลังหน่อย แต่ก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้จะมีขายไหมนะคะ ที่หน้าสถานที่สอบอะค่ะนะคะ ดังนั้นดูรายละเอียดชุดนิสิตนักศึกษาอาจารย์ว่าง่ายดีนะคะ บางคนบอกว่าโควิดค่ะอาจารย์ปีกว่าใส่ไม่ได้ สักชุดนึงอะลูกในเนี้ย <laughs> สุภาพบุรุษนะคะ ดูรายละเอียดเนาะสวมกางเกงขายาว เสื้อนะให้มันถูกต้องนะคะ รองเท้าหุ้มส้นเช่นเดียวกันนะคะ ลองไปดูซิว่ารองเท้ามัน คือรองเท้าอาจารย์คัชชูเนอะที่เวลาใส่สอนอะลอกหมดเลยเนาะปีกว่า2ปีแล้วไงคะที่ไม่ได้ใช้นะคะ ลองไปดูด้วยว่ารองเท้าเรามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เอามาตรวจสอบดูก่อนนะคะ ลอกอะแต่ถ้าซื้อไม่ทันแล้วอะอาจารย์ว่าก็ยังใส่ได้อยู่นะ ห้ามใส่เสื้อคลุม เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อแขนกุด เสื้อสายเดี่ยว เสื้อเกาะอก เสื้อยืดคอกลม สวมกางเกงขาสั้น กางเกงยีน กระโปรงยีน และรองเท้าแตะ แอดแอดรองเท้าแตะก็คือ จะว่าเขาโหดไหมหนูไม่ได้เอารองเท้าเข้าไปรองเท้าไม่ได้ช่วยหนูในการสอบแต่มันเป็นเรื่องของกาลเทศะเนาะ นะคะ เกณฑ์เขาก็บอกมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะอาจารย์รู้สึกว่า ก็ทำตามเนี้ยนะคะ เราไปเครียดหรือว่าไปใส่ใจเรื่องเอกสารข้อสอบดีกว่านะคะอันนี้เราก็ทำไปให้มันถูกต้อง อันนี้อาจจะเบลอนิดนึงเนาะถ้าใครอยากที่ได้ชัดเจนนะคะ ก็ดูในเว็บไซต์นะคะ ด้านล่างที่อาจารย์เขียนไว้ให้ ไม่มีเลขที่นั่งสอบ ไม่มีสิทธิสอบ ดังนั้นเช็คให้ดีๆ อย่าไปศูนย์ผิดสอบ ศูนย์ผิดนะคะ นั่งรถไปมาไม่ทันนะคะ อันนี้ปัญหาใหญ่เลย นะคะ เช็ค Google Map ก็ได้ลูก นะคะ ว่าพื้นที่มันอยู่ตรงไหนนั่งรถอะไรไปนะคะ เช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต่อมาไม่มีบัตรแสดงตนไม่มีสิทธิสอบนะคะ อย่าหายเก็บให้มันดีๆนะคะ ไปผิดสนามสอบไม่มีสิทธิสอบนะคะ ให้นั่งจนหมดเวลานะคะ แล้วก็ผลตรวจเนาะ ผลตรวจ ATK นะคะ มีลายเซ็นแพทย์นะคะ ฉบับจริงก่อนเข้าห้องสอบ เนี่ยเครื่องมือสื่อสารนะ ถ้าคุณไม่มีญาติไปเนาะแต่ว่ายังไงออกจากห้องสอบเป็นก็ต้องใช้อ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะปิดตึกค่ะแล้วเขาปล่อยห้องปล่อยคนออกมาพร้อมกันไงคะ เพื่อจะได้บอกว่า เอ้ย ทุกคนจะได้มองสิ่งของของตัวเองเองนะคะ ข้อ 7 ให้นำนาฬิกาเข้าแต่ไว้ใช้สำหรับดูเวลาเท่านั้นนะคะ ถ้า เป็นดิจิตอลอะค่ะอาจารย์ ก็เขาเขียนอยู่แล้วว่าเป็นนาฬิกาธรรมดาเห็นรูปเขาไหม นะคะ ซื้อใหม่ลูก100นะคะ ซื้อที่มันราคาถูกๆหน่อยที่มันยังเดินได้นะ คะ ดีกว่าอาจารย์เคยพบว่าตำแหน่งทำเลที่นั่งอะไม่เห็นนาฬิกาแล้วต้องรอเขาแบบประกาศ15นาที อะไรอย่างเงี้ย คือมันแทนที่จะได้เช็คเวลาของตัวเองได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ เราต้องไปพึ่งระบบคนอื่นนะ จะไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ ใครไม่มีนาฬิกาขั้นที่1ยืม ขั้นที่2ซื้อนะคะ เสียอะไรก็เสียมานักต่อนักแล้วค่ะ เพิ่มอีกนิดนึง อ่ะเมื่อกี้มันทับกันอยู่เนอะก็คือห้ามนำเครื่องมือนะคะก็ที่อันนี้เล่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาการทดสอบเนอะเขาแบ่งออกเป็น2ด้านนะคะ ด้านที่1ก็คือ4วิชาที่จะสอบเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่ได้อ่านไปก่อนหน้านี้ โดย วิชาที่1นะคะ จะเก๋ไก๋กว่าเพื่อนก็คือมีการเลือกตอบแล้วก็มีการเขียนตอบ วอร์มมือกรรไกรตัดเล็บให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่ไว้เล็บยาวนะคะเดี๋ยวมันจิกเข้าเนื้ออุปกรณ์ เตรียมไปก่อนอาจารย์จะมีปากกา2แท่งทุกอย่าง2แท่งยางลบ2แท่ง นะคะ ยางลบก็ที่มันมีคุณภาพด้วยลบมันสะอาดสะอาดหน่อยนะคะ มีไปก่อนแล้วถ้าที่นั่นเขามีอาจารย์ก็แค่เก็บ เนาะของพวกนี้เราก็เตรียมไปก่อนนะคะการประเมินนะคะก็มีการประเมิน3ด้านนะคะทำไมต้องเข้าทดสอบอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะก็จะขอข้ามไป นะคะคุณสมบัตินะคะ ฟังเสียงอาจารย์รู้เรื่องขนาดนี้นะคะชาวไทยเป็นส่วนใหญ่ก็ต้องเสียแค่300บาทนะคะแล้วก็ต่างประเทศเนาะเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นนะคะต้องแปลด้วยอะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดซึ่งเราผ่านกระบวนการพวกนี้มาแล้ว จุด หลักก็คือ อาจารย์มีความรู้สึกว่าเคล็ดลับการทำข้อสอบอย่างว่องไวและมีสติ เอามือคลึงๆมีสติก่อน นะคะ ดูแลสุขภาพก่อนสอบทำแบบปกติที่ไม่ป่วยอะค่ะ มันนานเนอะกว่าจะได้สอบ นะคะอาจารย์ก็เลยอยากให้เรารักษาสุขภาพ ช่วงก่อนสอบอะก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันดูแปลกไปจากที่เคยนะคะบางทีแบบท้องเสียก่อนวันสอบเงี้ยแล้วมันแบบมันเหนื่อยมันอะไรเงี้ยหรือว่าใครเป็นโควิดเนอะก็ตามข่าวนะคะ เล็บยาวระวังการเขียนมันจะจิกเข้าเนื้อเขียนไม่สะดวก นะคะ อาจารย์เคยแล้วก็ให้วอร์มมือไปก่อน ลองเขียนบ้างช่วงนี้เราพิมพ์อย่างเดียวเลยไงเราไม่ค่อยเขียนให้เขียนชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยนะคะ ลองซ้อมๆดูนะคะอุปกรณ์เตรียมของตัวเองไปปกติอาจารย์จะพกอย่างละ2เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะคะดินสออาจารย์จะมีทู่แท่งหนึ่งเพื่อให้วงได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ แหลมฟิ้วเลยนะคะเอาไว้เก็บขอบ กบเหลาดินสอก็จะมีไปด้วยนะคะยางลบเนื้อะถ้าไม่มันไม่สะอาดไปซื้อใหม่ลูกคนละครึ่งอ่ะเพิ่งเข้า ไม่ต้องถึงขนาดใช่ไหมคะอาจารย์ซื้อแบบไม่ต้องลดราคาได้ลูกนะคะข้อใดไม่มั่นใจอาจารย์จะติ๊กไว้หน้าตัวแผ่นกระดาษเลือกตอบ เพราะอาจารย์รู้ว่าข้อสอบอ่ะมันเป็น10หน้าเลยอาจารย์จะกลับมาดูไม่ทัน แต่แผ่นกระดาษคำตอบมันมีอย่างมากก็คือหน้าหลัง อาจารย์จะติ๊กไว้ข้างหน้าว่าข้อนี้มีปัญหาเป็น question ไว้ว่า ข้อนี้มีปัญหานะ เพื่อจะได้มองได้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ไล่ลบ ทิ้งเมื่อตอนที่จะส่งกระดาษคำตอบได้เร็วมากขึ้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาเล็กๆสัญลักษณ์ที่อาจารย์เข้าใจนะคะเราก็คิดสัญลักษณ์ของเราขึ้นมาเองนะคะว่าเอ๊ะจะยังไงดีนะคะข้อไหนที่เราไม่ได้ตอบเราก็ติ๊กไว้ว่าสัญลักษณ์นี้คือยังไม่ได้ตอบ นะคะหรือ ข้อนี้เนี่ยมีที่อยู่ในดวงใจอยู่2ข้อเราก็ติ๊กไว้เราก็ติ๊กช้อยที่เราคิดว่าน่าจะถูกไว้ด้วย นะคะบางครั้งแล้วอ่ะบางคนทำงานช้าแต่ถ้าทำงานอย่างมีระบบอ่ะ ทุกอย่างอาจารย์ก็ว่าน่าจะทำได้นะคะก็ทัดเทียมเพื่อนเลยแหละ อย่าเดาสุ่มนะคะอาจารย์ไม่ชอบเลยที่เราอ่านข้อสอบแล้วก็เดาอ่านข้อนี้แล้วก็เดาทำที่ได้ทั้งหมดก่อนอาจารย์จะนับว่าอาจารย์จะถึง60ไหม ถ้าอาจารย์ได้แค่50ข้อ อาจารย์จะพยายามเฟ้นหา10ข้อสุดท้าย10คะแนนสุดท้ายที่ให้อาจารย์ผ่าน ต่อให้เราผ่าน99เขาก็เขียนว่าเราผ่าน เราได้60มันก็คือผ่าน แต่ถ้าได้ต่ำกว่ามันคือไม่ผ่าน เช็คตัวเองนะคะว่า ทำไปได้กี่ข้อแล้ว50ข้อแล้ว พยายามเฟ้นหาต่อว่าข้อไหนที่เราจะตอบได้นะคะ พวกนี้จะทำให้เราอะทำงานได้เร็วขึ้นถ้าใครอ่านช้าเนอะอาจารย์แนะนำว่าทุกข้อคะแนนมันเท่ากัน นะคะ1ข้อไม่ควรเกิน90วินาที100ข้อก็คือประมาณ150นาที ดังนั้นในกรอบในรูปจะเห็นเลยว่ามันจะเหลือเวลาประมาณ30นาที สำหรับอัตนัย ทุกข้อ นะคะของการสอบปรนัยเนอะอาจารย์พิมพ์ผิดคะแนนเท่ากันไม่ว่าจะสั้นจะยาวจะง่ายจะยาก นะคะดังนั้นไม่ต้องท้าทาย เอาข้อง่ายก่อน นะคะ อาจารย์ได้ข้อสอบมานะคะตอนคนคุมสอบเขาก็จะแจ้งว่าให้ตรวจข้อสอบว่ามันมีพิมพ์ไม่โอเคไหมหรืออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะกวาดตามองไปด้วยนะคะว่าเขาถามเรื่องอะไรยังไงอาจารย์จะไม่ได้ทำจากข้อ1ไล่ไปข้อ100อาจารย์มีนโยบายว่าทำถูกทำง่ายเอาคะแนนไปก่อนข้อไหนมองปาดตาไปแล้วข้อนี้ตอบได้อาจารย์ตอบก่อนเลย นะคะ แล้วก็ ดูไปถึงอัตนัยด้วยอาจารย์จะคิด ข้อสอบอัตนัยว่าอาจารย์จะเขียนว่าอะไรบ้าง นะคะวางแผนไว้ก่อนนะคะ อย่าไปหมกมุ่นด้านใดด้านหนึ่งบางทีบางคนรู้ตัวว่าอัตนัยหนูชอบเขียนอธิบายยาว นะคะให้เหตุผลเยอะทั้งที่เขียนแค่ประโยคแรกๆก็คือได้คะแนนแล้ว คำพูดของอาจารย์ก็คือวิเคราะห์ให้ดีๆว่าเขาถามอะไรตอบให้ตรงคำถาม นะคะ แล้วก็ไปดูด้วยว่าข้อสอบปรนัย100ข้อเราจะทำทันไหมนะคะ10นาทีสุดท้ายนะคะอาจารย์จะหยุดแหละ คือ170นาทีที่ผ่านมา เราทำได้เท่านี้ต่อให้เราเพิ่มอีก10นาทีสุดท้ายอ่ะมันก็คงไม่ต่างกันมากอาจารย์จะตรวจข้อสอบทั้งหมด นะคะแล้วก็ เริ่มนับว่าข้อที่อาจารย์ถูกอ่ะอาจารย์มีช้อยตัวไหนน้อยที่สุด เช่นอาจารย์ตอบข้อกอไก่น้อยที่สุดอาจารย์จะคิดว่าเปอร์เซ็นต์การถูกถ้าอาจารย์ทิ้งดิ่งข้อกอไก่จะสูงกว่าช้อยอื่นๆ อาจารย์จะทิ้งดิ่งกอไก่หมด ดังนั้นอาจารย์เลยพูดก่อนนะนี้ว่าอาจารย์ไม่ชอบที่เราแบบว่าเจอข้อนี้ก็เดาเจอข้อนี้ก็เดานะคะมันมีโอกาสถูกเพียง20% นะคะ ดังนั้นถ้าทำวิธีนี้ก็มีโอกาสถูกเพิ่มมากขึ้น นะคะ เหมือนเล่นหวยเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามดูเนาะทำยังไงก็ได้ให้มันได้ ร้อยละ 60เนาะไม่โทรหายนะคะ หน้านี้พิมพ์ผิดเยอะต้องขออภัยนะคะ นี่ก็คือ ผังการสอบของวิชาชีพครูเนาะอาจารย์ก็จะเน้นทางด้านวิชาชีพครูนะคะ ก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างมากนะคะ ในคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ